ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะคะ วันนี้มาพร้อมมงกุฎ ถ้าทุกคนติดตามโอมใน Facebook หลักอ่ะ คือจะรู้เลยว่าโอมเป็นคนชอบดูนางงาม ไม่ว่าจะเป็นเวที Miss Grand Miss Universe Miss Universe Thailand Miss Grand Thailand Miss World คือดูหมด เป็นคนชอบดูนางงามมาก วันนี้เรื่องประวัติการประกวดประวัติของ Amanda Charlisa Obdam Amanda ในชื่อ Amanda Charlene Obdam แต่ตอนนี้คือเหมือนจะเปลี่ยนให้เข้ากับความเป็นไทยอะเนาะก็เลยเป็นชาลิสาออฟดอม แล้วอแมนด้าจบเกียรตินิยมที่มหาลัยที่แคนาดาด้วยนะ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ที่ 2558 นะคะ หรือปี 2015 นี่แหละอแมนด้าได้ประกวด Miss Thailand World มาแล้วด้วย แล้วก็นางอ่ะเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับรางวัลพิเศษก็คือ รางวัลนางงามสุขภาพดีค่ะ ว่าไม่ได้ หลังจากนั้นที่ทำให้คนรู้จักนางมากขึ้นก็คือการมาประกวด Miss Grand ภูเก็ตนะคะ แล้วก็นางก็ได้มงของ Miss Grand ภูเก็ตด้วยมาค่ะ มาดูรูปกันตอนนางประกวด Miss Grand ภูเก็ตเนาะ เนี้ยสำหรับเราเราว่าอแมนด้ายังยิ้มไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ยังดูไม่ค่อยมีเสน่ห์ สักเท่าไหร่เนาะ มาดูอีกรูปหนึ่ง ก็คือรูปนี้เหมือนจะปรับเปลี่ยนมงกุฎแล้วแหละ ตอนเนี้ยเป็นมงกุฎนกฟินิกซ์เนาะ ก็คือรูปเนี้ยฟาร่าเราชอบฟาร่าเขาบ้างแบบโห แล้วก็เข้ากับอแมนด้ามาก นางเป็นคนสวยมากจริงๆนะเป็นคนเครื่องหน้าดีมาก หลังจากนั้นก็กองภูเก็ตก็ส่งอแมนด้ามาประกวดที่กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใช่ไหมคะอแมนด้าเนี่ยเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ได้รางวัลมิสแกรนด์ไรซิ่งสตาร์ด้วย แล้วก็ได้รอง ชนะเลิศอันดับ 2 ขวัญใจอุดรด้วยในปีนั้นก็คือฝ้ายมงอะเนาะฝ้ายมง สวยมาก สวยมากแบบสวยมาก ตอนนี้คือนางเข้ารอบแล้วเนาะ จำไม่ได้ว่ารอบอะไรรอบ 20 หรือเปล่า ตอนนี้คือเรารู้สึกว่านางยังยิ้มไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ มาดูรอบชุดว่ายน้ำกัน แต่เราชอบฟาร่านี้นะ ฟาร่าคือแบบ เป็นฟาร่าที่แบบ สวยอะ แล้วเรื่องหุ่นอะคือนางหุ่นดีเหมือนกัน หุ่นดีมาก ตอนนั้นน้ำหนัก 48 กิโลอะเนาะ ขาตึงเปรี้ย แต่เรื่องการเดินอะเราว่าบุคลิกนางอาจจะยังไม่ดีเท่าตอนนี้อะเนาะ
มิสแกรนด์ ภูเก็
ตอนนี้รอบ
ต
เข้า 10 คนสุดท้าย สวยมาก รอบชุดราตรีกันบ้างนะคะ นี่คือรอบชุดราตรีของอแมนด้า บอสส่งอแมนด้าไปประกวดต่อที่ Miss Tourism ปี 2016 ที่ประเทศกัมพูชาเนาะ แล้วก็นางก็ได้รางวัลชนะเลิศมา มาดูรูปกันดีกว่า เนี่ยตอนประกวด Miss Tourism คือนางก็ได้รางวัลชนะเลิศเลยอะส่งออกปุ๊บคือได้รางวัลชนะเลิศ Miss Tourism ปี 2016 คือไม่ธรรมดา คือชุดนี้คือแบบเข้ากับอาแมนด้ามากแบบสวยมากแบบ โอ้ my god คือสวยมากจริงๆแบบ สวยแบบโอ้ สวยมากจริงๆอ่ะ แล้วก็มาที่รูปนี้กัน ก็ยังอยู่ในชุดประจำชาติเนอะรูปนี้ก็สวย คือนางเป็นคนเข้ากับชุดนี้มากจริงๆอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปดูวิดีโอกันดีกว่า วิดีโอที่อแมนด้าประกวด Miss Tourism นะคะ ก็คืออันนี้ มากับชุดช้าง เหมือนจะให้ร้องเพลงอ่ะ แล้วนางร้องเพลงเพราะเนอะ
International 2016
ต่อไปก็คือนางได้รับมงกุฎอ่ะเนาะ
Congratulations, Thailand.
ได้รับรางวัล ก็คือชนะเลิศ
លោកស្រី នាងកញ្ញានៅពេលនេះយើងបានស្វែងរក ឃើញម្ចាស់ មកុដ Miss Tourism Metropolitan International 2016គឺបវរកញ្ញាមកពីព្រះរាជាណាចក្រថៃ។
ในปีนั้น
ចាសូម
พร้อมกับมงกุฎนะคะ
អបអរសាទរជូន ដល់កញ្ញាអាមែនដា
And the crowning by the 2015 winner,
โอเค
Sheila Tirado.
ผ่านไปเวลาแบบ 3 ปีไหม 3 ปีอะ อแมนด้าก็มาลงประกวด Miss Universe ปีล่าสุดนี่แหละที่นางได้มงกุฎ เดี๋ยวมาดูรูปวันสมัครกัน เนี่ย คือลุคนี้เข้ากับอแมนด้ามาก ปาดข้างแล้วก็มัดต่ำอ่ะ คือทำให้นางดู smart มาก รูปต่อไปนะคะ จะเป็นรูป ชุดว่ายน้ำ ที่ทำให้คนฮือฮากับอาแมนด้ามากก็คือรูปชุดว่ายน้ำอันนี้คือแบบ โอ๊ย จริตนางดีขึ้นเยอะมาก ผ่านไป3ปีไม่น่าเชื่อว่านางจะแบบกลับมาได้แบบขนาดนี้อะ คือแบบ โหแบบสวยมาก สวยมากๆจริงๆอ่ะ โอ้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกรูปหนึ่งก็คือรูปนี้แบบ โหแบบ แล้วเป็นคนที่สายตามีเสน่ห์มาก หลังจากนั้นมาดู ชุดวัน prelim กันนะคะ ก็คือชุดนี้ ชุดนี้สำหรับเราเรารู้สึกว่า มันยังดูไม่สุดสักเท่าไหร่ นี้แต่เรามาดู คลิปกันดีกว่าในวัน preliminary นะคะ ต่อไปมาที่ชุดว่ายน้ำคือแบบไฟลุกมากแบบโห my god แบบ โอ้แบบดีมาก แล้วนางใช้ผ้าแบบ ไม่ดูเกะกะเอาผ้าแบบผ้าที่ไหล่ใช่ไหมมันดู smart อะเข้ากับบุคลิกของนางมาก โหแล้วสายตาแบบ เป็นคนเคลื่อนไหวแล้วสวยมากอะเป็นคนเคลื่อนไหวแล้วไม่ตายทั้งภาพนิ่งและเคลื่อนไหวอะ คือแบบ สวยมากอะ มาดูในรอบชุดราตรีกันนะคะ สวยมากเป็นคนเคลื่อนไหวแล้วสวยจริงๆ แต่ยังไงยังไงก็เรายังไม่ได้ love ชุดนี้มาก ยังไม่ได้ love ชุดนี้ คือในใจตอนนั้นนะอยากให้นางเปลี่ยนชุดมาก คือคิดว่าวัน final นะนางต้องเปลี่ยนชุดแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ก็ในบุคลิกหวานๆก็อาจจะได้ในชุดนี้เนาะ แต่อแมนด้าเล่นเกมเป็น นางวางเกมเป็น วันนี้อาจจะทำให้คน ยังดูรู้สึกว่านางสวยในความรู้สึกของนางคือสวยในแบบของนางแต่ยังดูไม่ว้าวแต่คือสวย ใช่ไหมเข้าใจความหมายเราใช่ปะ มาดู ชุดวัน final บ้างนะคะ ชุดวัน final คือเราว้าวมากกับชุดนี้คือแบบ สวยมากคือเราแบบ สวยมากจริงๆคืออันเนี้ยคือสิ่งที่หลายๆคนต้องการคือให้นางมาแบบฟาดแล้วสายตานางอะคือดีเสมอ คือจริตแบบไฟลุกมากแบบไฟลุกจริงๆ
Everyone in this room, everyone in this country, and everyone on this planet deserves the kindness you have. Today, on World Mental Health Day, I am ready. I'm ready to dedicate, I'm ready to advocate and listen to you for those struggling with mental illness. Because if we work together, we can achieve the universe that we can proudly say, this is the real you. Thank you.
นางเป็นคนพูดแล้วมีความจริงใจอะมาดูรอบชุดว่ายน้ำ คือแบบ ไฟลุกมากวันนั้นนะแบบเรากรี๊ดมากอะ ได้ดูสดด้วยนะวะ คือแบบสวยมาก อันนี้รอบชุดราตรีเนาะ ลุคนี้อ่ะนางรอดจริงๆสวยจริงๆ
ให้เราถามเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ตอบคำถามเนาะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
She wants in English.
สวยมากจริตแบบ
Make our job just a little harder.
โอเคค่ะ
All right, so here you go, Amanda. 100 years from today, who would have historians select as the most influential woman in the 21st century and why? Please show your real vision.
จริตดีมาก
So if you ask me who I choose as the most powerful woman, I think all of us are the most powerful women. Because us women, we are so strong and we're so powerful.
แล้วสายตานางอ่ะเป็นสายตา ที่จริงใจอ่ะ
And if we put our mind into something, we can do it just as hard. Thank you.
โอ้ คือตอนนั้นเราคิดเลยว่านางอ่ะ
And get ready for this.
ท็อป 3 แน่นอน
The picture of Temple of Dawn has always been taken to symbolize Thailand's spirit and landmark.
ตอนนี้คือตอน top 3แล้วเนาะ
If you become the new Miss Universe Thailand, in what way would you represent yourself as one of the new iconic of Thailand? Please show your real vision. Let's go.
If I were to represent Thailand, honestly, I would just show everyone myself. Because I often get critiqued of
โหแบบตอบคำถามแบบสวยมาก
have Thailand in me. But what I want to say here today is
ซึ่งวัน นั้นใน 3คน นะเรารู้สึกว่า
I am Thai. I was born to a Thai mother, and I couldn't have been more Thai.
ไม่ได้มีใคร ตอบดีทั้งหมด
So I want to show you all of me, all of my
แต่วันนั้น อะ อาแมนด้าอาจจะเป็นคนที่ตอบ คำถามตรงประเด็นที่สุด
because I am Thai. Thank you.
นางก็เลยมง แต่จริงๆเราหวังให้พรฟ้ากับอาแมนด้าจับมือด้วยเนาะ เรายังหวังว่าอาแมนด้ากับพรฟ้าแหละน่าจะได้จับมือกัน แต่พรฟ้าก็ตุบเพราะว่าเรื่องเหรียญใช่ไหมนางตอบผิด
2020 ได้แก่
ตอนนี้คือเรา ลุ้นมาก แต่ในใจเราอ่ะคิดว่าอาแมนด้าแน่นอน วีนานางน่ารักเนาะแบบ น่ารักอะวีนา
และแน่นอนนะคะรองอันดับหนึ่งของเราคือ MUT 08 วีนา ปวีณาซิงห์
มาดูตอนใส่มงกุฎกัน
Universe Thailand 2019 ฟ้าใสครับ
ฟ้าใส
ขึ้นมอบมงกุฎ
คือนางงามที่เรา love คนหนึ่งเลยฟ้าใสอ่ะ
Universe 2020.
ดูแบบ น่ารักมากฟ้าใส ใครบอกอแมนด้าตายฟ้าใสไม่ตายนะ นางเล็กพริกขี้หนูนะ ว่าไม่ได้นะ
Universe Thailand 2020 นะคะ
ไม่ตายนะจ๊ะ
สายสะพาย
แต่บังเอิญผมฟ้าใสใหญ่กว่าอแมนด้าไง
คอนโดค่ะ ตกแต่ง
แล้วมงกุฎอะเข้ากับอแมนด้ามาก
ลาดพร้าว 15 by Asset Voice ค่ะ
รถยนต์ Honda Civic รุ่น Turbo
เราชอบอันนี้มากเลยอ่ะ ชอบดอกไม้อ่ะ
สดมูลค่า 1 ล้านบาทค่ะ
โอเค มาดูรูปนางตอนได้รับรางวัลกันบ้างนะคะ คือแบบสวยมาก สวยมากจริงๆ สวยแบบสวยเลยอ่ะ แบบสวยมาก โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติการประกวดของอแมนด้าแล้วก็ประวัติของอแมนด้านะคะ ใดๆ ถ้าทุกคนชอบให้โอมทำคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe YouTube ให้โอมด้วยนะคะ Thud Ja Phud นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย